ทนายอนันต์ชัยมั่นใจและเชื่อมั่นมีหลักฐานว่าอดีตเจ้าวาดอย่างพระดำที่เคยปะทะคารมพระฝีปากกันเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะอยู่เบื้องหลังในการมาเอาคืนกับวัดทวีการานันท์ที่ตนเองเคยอยู่มาก่อนแต่ทนายอนันต์ชัยบอกมั่นใจว่าพระชาตรีเนี่ยนะครับมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับกลุ่มนิรมิตเทวาจุติหรือว่ากลุ่มเชื่อมจิต
เออ อ่า
และที่สำคัญคือ มีเรื่องสีกาเข้ามาเกี่ยว
สืบเสาะเจาะข่าวฮะผู้ชมต้องบอกว่าวันนี้โอ้โหมีเรื่องราวเกิดขึ้น2ประเด็นนะผู้ชมต้องแยกอย่างนี้ที่จังหวัดปทุมธานีมูลนิธิกองทัพธรรมนำโดยทนายอนันต์ชัยและก็มหาหมีเนี่ยคุณผู้ชมได้มีการประกาศชัดเจนนะฮะให้สื่อที่มีการลงข่าวเนี่ยเรื่องพระกินชาบูพระเนี่ยมีการฉันเหล้าในวัดชื่อดังย่านปทุมธานีคุณผู้ชมวันนี้ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะไปลงเรื่องราววันนี้น้องอามมีกิจกรรมดีๆจากซัสโก้เนี่ยมาฝากด้วยนะ
ครับ ครับถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากซัตโก้นะครับที่มีการประชาสัมพันธ์ออกมานะครับซัตโก้มีการฉลองครบรอบ 47 ปีครับลุ้นรับ BYD Seal นะครับและของรางวัลรวม 47 รางวัลด้วยกันนะครับรอติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับท้ายรายการเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนได้รับทราบกันครับ
ทีนี้เราไปเริ่มที่ประเด็นข่าวน้องอามคือต้องบอกว่าเรื่องนี้หากเราย้อนไปนิดนึงเนี่ยทนายอนันต์ชัยเนี่ยเคยมีข้อพิพาทนะฮะในวัดแห่งนี้เนี่ยวัดทวีการละอนันต์เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกโอ้โหนาทีนั้นเนี่ยไปย้อนไปดูคลิปนิดนึงคือคุณผู้ชมคงจำคลิปนี้ได้คือต้องบอกว่าเป็นนาทีข้อพิพาทและมีการเถียงกันเนี่ยในเขาเรียกว่าน่าจะเป็นบริเวณห้องประชุมของวัด ทีเนี้ยมันมีการพูดบางคำที่ออกมาที่โอ้โหออกอากาศไม่ได้นะคุณผู้ชมแต่อยากให้ย้อนไปดูเหตุการณ์นี้ก่อนว่าก่อนที่วันนี้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะสงบลงเรื่องราวเนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงเราลองไปชมคลิปนี้ดูฮะ
ไม่ได้ว่าแต่ที่เนี่ยไปฟ้องตำบลเนี่ยตำบลไม่เคยโทรถามหาฉันเลย ไม่เคยโทรถามหาฉันเลยฉันน้อยใจเนี่ยฉันน้อยใจ ตำรวจทุกคนช่วยเหลือทุกคน ยกแบบนี้ต่างมาช่วยเหลือกัน โปรดฟังฉันนะโยมนะไลฟ์สดไปเลย ถ้าวัดทวีการละงานเอาสองผัวเมียออกไปได้ให้มันออกไป มันเอาไปแจงวัดทวีการละมีเรื่องอะไรมาไปพูดเรื่องที่เสียหายหมดเลยพระให้ทำไม่ดีเนี่ยโยมไปพูดอ่ะให้มหาปัญญาในสุขอ่ะ ไปพูด เนี่ยมันเป็นคนของคนเมียเนี่ย เงินวัดอะไรต่างมันก็เอามันก็แดกกันกินกันของผัวเมียเนี่ยฉันไม่เคยอาจารย์ตันใจ มันเหลืออด นะโยมมันเหลืออด อยากพูดจากใจจริงโยมอยากให้วัดทวีการแล้วจะให้ ฉันรักวัด ที่นี่ครับที่นี่ที่นี่ ออกไปเลยครับ แต่ที่จะอยู่เป็นร่างกายฉันอยู่แล้ว
นี่น้องอามก็ต้องบอกว่าหลังจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้
วันนั้นเนี่ยต้องบอกดีครับวันนั้นเนี่ยเป็นประเด็นนะเรื่องของพระดำพระดำเนี่ยคืออดีตเจ้าวาดนะซึ่งตอนนี้ออกจากวัดนี้ไปแล้วนะครับออกจากวัดนี้ไปเรียบร้อยแล้ววันนั้นเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องเงินวัดต่างๆนะที่มันไหลเข้าไปในบัญชีของพระดำ
อ่า อืม อ่า
ไม่ได้เข้าวัด นะแม้แต่บาทเดียวเลยนะซึ่งหลุดปากมาว่าเป็นร้อยล้านอ่ะจนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยนะทนายอนันต์ชัยเนี่ยเข้าไปตรวจสอบและเข้าไปดูแลทุกๆอย่างของวัดสีชมพูหรือว่าวัดทวีการะอนันต์
อืม อ่า
จึงมีการตรวจสอบขึ้นมาและเรื่องแดงนะครับ เจ้าวาดอดีตเจ้าวาดนั้นอยู่ไม่ได้คือพระดำนะนำมาซึ่งเหตุการณ์วันนี้
อ่า
นะครับเหตุการณ์วันนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นอีกนะตามรายงานข่าวนะครับพระดำ กลับเข้ามาในวัด
เออ
นะแต่ตอนนี้ไปอยู่วัดอื่นแล้วนะครับ
อืม
ยังไปอยู่วัดอื่นได้นะครับดูนะครับยังไปอยู่วัดอื่นได้แต่มีการแอบกลับเข้ามาที่วัดสีชมพูที่วัดทวีการะอนันต์แห่งนี้
อ่า
กลับมาเพียงไม่กี่วันครับความวุ่นวายในวัดแห่งนี้เกิดขึ้นทันทีตอนนี้เนี่ยเหมือนมีรักษาการเจ้าอาวาสซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบล
อืม
นะครับตามอำนาจหน้าที่นะครับจริงๆเนี่ยท่านไม่อยากมาอยู่หรอก
อ่า
นะทีนี้เนี่ยเราไปดูรายละเอียดก่อนจริงๆเนี่ยถ้าใครเห็นภาพเนี้ยอะ ที่แชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยชาวพุทธเห็นชาวเน็ตชาวโซเชียลเห็นก็ต้องบอกว่าโอ้โหนี่พระเหรอเนี่ยไปสึกไปสึกเถอะมานั่งฉันชาบูหมูกระทะ
โอ้โห อืม อ่า มานั่งกินเบียร์
ดื่มเหล้าดื่มเบียร์แบบนี้ได้เหรอศาสนานี่มันถดถอยขนาดนี้เหรอแน่นอนว่าคนที่เห็นเนี่ยก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็โจมตีจนกระทั่งทราบว่าวัดแห่งนี้คือวัดไหนวัดสีชมพูครับหรือวัดทวีการะอนันต์ที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีนั่นเอง
เออ อ่า อืม
แน่นอนว่ามันเสื่อมเสียนะครับจนกระทั่งทนายอนันต์ชัยแน่นอนว่ายังคงดูแลวัดแห่งนี้อยู่ มีการไปสืบจนทราบครับว่ากระบวนการปล่อยภาพต่างๆออกไปในเพจโดยเฉพาะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นเนี่ยเพจอวตารเนี่ย
อ่า
มีบุคคลคนหนึ่งอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเคยเสียประโยชน์นะครับเคยอยู่วัดแห่งนี้แล้วเสียประโยชน์ไปเนี่ยครับคือต้องย้อนไปนิดนึงนะหลังจากที่ภาพมันเผยแพร่ออกไปเนี่ย
อืม อืม
ผู้สื่อข่าวเขาลงพื้นที่ไปก่อนก่อนจะมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับลงพื้นที่ไปที่วัดทวีการะอนันต์นะตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีไปพบกับพระครูปริยัติยาคมครับ
อ่า
เจ้าคณะตำบลคลองหนึ่งนะและอีกตำแหน่งคือท่านเป็นเจ้าวาดวัดทวีการะอนันต์เนี่ยแหละ สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ วันนั้นเนี่ยนะพระครูปริยัติยาคมเนี่ยบอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยได้รายงานทางสำนักพุทธไปหมดแล้ว
อืม
และเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนานมาแล้วตอนนี้ทางวัดเนี่ยยังมีปัญหาอยู่เนื่องจากอาตมาเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งเพื่อแก้ปัญหาวัด อาตมาไม่ขอให้สัมภาษณ์และพาผู้สื่อข่าวไปชี้ป้ายนะครับตามที่หลวงพ่อท่านเดินไปเนี่ยนะ
อ่า
พร้อมทั้งบอกว่าอ่านจากป้ายเลยเพราะอาตมารายงานสำนักพุทธไปหมดแล้ว
อืม
นำมาซึ่งวันนี้ครับทุกคนครับ วันนี้เนี่ยนะครับตัวของทนายอนันต์ชัยเนี่ยนะครับพร้อมกับทีมงานของมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ย เดินทางไปที่วัดทวีการะอนันต์และนัดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเลย
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนคือถ้าเรามองในมุมมองชาวเน็ตชาวโซเชียลที่เห็นภาพเนี่ยมันเป็นภาพนิ่งอะนะคนก็จะตัดสินกันไปแล้วว่าโอ้โหนี่พระวัดทวีการะอนันต์วัดสีชมพูนี่เป็นแบบนี้เหรอเนี่ยญาติโยมที่ไหนจะมาทำบุญนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อไปสืบสาวราวเรื่องจนทราบว่ามันมีเบื้องหลัง
อ่า ทำได้ยังไงเออ อืม
บุคคลที่ปล่อยภาพนี้หวังจะทำลายชื่อเสียงวัดนะครับต้องใช้คำว่าเนรคุณวัดเลยนะ
อ่า
ทนายอนันต์ชัยใช้คำนี้นะครับเนี่ยครับคือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับผมกับพี่กายเนี่ยนะครับเดินทางไปทำข่าวที่วัดทวีการะอนันต์โดยมีทนายอนันต์ชัย ไชยเดชนะครับแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงหนึ่งคือจะมีการดำเนินคดีนะครับกับคนที่ปล่อยข่าว
อืม
รวมถึงเพจสำนักข่าวที่เสนอข่าวเท็จ ว่าพระวัดทวีการะอนันต์เนี่ยกินเหล้ากินเบียร์ฉันชาบูตอนเย็นจนเกิดความเสียหาย เริ่มจากเพจนี้ครับทนายอนันต์ชัยบอกใช้ชื่อว่ากล้วยน้ำว้านะ
เออ
ลงข้อความและรูปภาพระบุว่ามีพระที่ฉันเหล้าและเบียร์ก่อนที่หลายสำนักข่าวจะมีการนำเอาภาพและเนื้อหาดังกล่าวเนี่ยไปเผยแพร่แชร์กันเต็มไปหมดเลย
อืม
ตนเองมองว่าก่อนที่จะมีการเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยควรจะต้องมีการกลั่นกรองก่อนหรือไม่
อ่า
จนสร้างความเสียหายกับพระและวัด
เออ
โดยสื่อทั้งหมดเนี่ยก็มีหลายช่องนะที่ทนายอนันต์ชัยมีการเปิดเผยชื่อไปอยากให้มีการนำเสนอข่าว สมัย
อ่า
ประมาณนี้นะครับแล้วก็บอกว่ามีการตำหนินะในการนำเสนอของสื่อที่ไม่ละเอียดรอบคอบเลย ส่วนประเด็นที่มีรูปพระที่นั่งอยู่ในวงเล่าคือมีการนิมนต์นะครับพระคุณเจ้าเนี่ยนะครับที่อยู่ในภาพนะไม่ว่าจะเป็นฉันชาบู
อ่า เออ
อยู่ในวงคล้ายๆเหมือนจะเป็นวงเล่านะ
อ่า
มานั่งเลยนะแล้วให้อธิบายเหตุการณ์ว่าตนเองทำจริงไหมอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็มีการบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังนะ ตัวละครสำคัญคือพระแกบ
อ่า
พระแกบนี่เคยบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้นะและเห็นว่าสึกไปแล้วเพราะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดนะครับอันนี้เนี่ยลองไปฟังนะครับแล้วดูบรรยากาศการแถลงข่าวครับ
อืม
รู้ไหมภาพนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นหน้าวัด เป็นพระเนี่ยเข้าไปนั่งเนี่ยเพื่อจะไปคุยงาน จัดการงานศพ ไม่ใช่ไปกินเหล้ากินเบียร์ที่มันอยู่ในภาพ แล้วก็มีบทสนทนาเนี่ย ผมลงไปแล้วใน EP 123 เนี่ยในเพจทนายอนันต์ชัยเนี่ยกับเพจมูลที่ทนายกองทัพธรรมอ่ะคุณไปดูดิครับ พระที่เขาทำเนี่ยเผยแพร่เนี่ย มีชื่อเล่นว่าพระแกบ ซึ่งตรวจพบยาเสพติดแล้วก็สึกไปแล้ว แล้วภาพชาบูเนี่ย ภาพเมื่อ3 ปีที่แล้ว ท่านเห็นรูปนี้ไหม พระรูปนี้เนี่ย เท่าที่ผมทราบมานะที่เขาบอกผมเนี่ยคือพระอภิสิทธิ์ประภาทโลเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่วัด ศาลาปูนอยู่กับพระดำทิติศักดิ์สุภัทโทอยู่ด้วยกัน แล้วท่านเอามาลงเนี่ย เขาไปอยู่ด้วยกัน มันภาพ3 ปีที่แล้วทำไมท่านไม่กรองข่าวเลยเหรอ พระรูปนี้แล้วเขาฉันเวลากลางวันนะเวลาเพล สิ่งที่ผมเสียใจที่สุดก็คือว่า เราพยายามเจ้าวาดเนี่ยท่านพยายามให้โอกาสนะครับ ให้โอกาสพระเนี่ย ซึ่งเป็น อดีต เคยเป็นลูกน้องของอดีตเจ้าวาดให้แก้ไขปรับปรุงตัว แต่ปรากฏว่าไม่สำนึก รวมถึง ฆราวาส ก็ไม่สำนึก นะ ท่านกลับมา ทำร้ายวัด ว่าจ้างนักข่าว ว่าจ้างคนมาใส่ร้ายป้ายสีมีแชทไลน์ ถูกดำเนินคดีหมดแหละครับ ผมเอาหมดเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะให้ทนายปทุมเนี่ยเป็นคนดำเนิน หลวงพ่อ พระครูปริยัติยาคมเนี่ยท่านไม่อยากมาอยู่ที่นี่นะ อยากฝากบอกอดีตเจ้าวาดด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยท่านเจ้าคณะอำเภอเนี่ยไม่ได้เป็นคนวางแผนในการที่จะยึดวัดนี้ แต่ในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นเจ้าคณะตำบล ท่านก็ต้องเป็นรักษาการ ท่านนู่นท่านไปอยู่วัดพืชนิมิตเนี่ย ท่านอยู่อย่างสุขสบายเลยครับ
นี่ครับ
อืม
นะพระท่านก็ชี้แจงนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ประเด็นที่อยู่ในวงเล่าเนี่ยนะครับเหมือนจะเป็นการจัดงานศพนะนั่งพูดคุยกับญาติโยมในงานศพไม่ได้มีการดื่มเหล้าเลยนะรวมถึงภาพที่พระนั่งฉันชาบูหมูกระทะเนี่ย
เออ
ถ่ายเมื่อ3 ปีก่อนนะ
อืม
พระรูปนี้เนี่ยมีการฉันอาหารกันจริงแต่ฉันช่วงเพล
เป็นโควิดเป็นช่วงโควิด
อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดด้วยนะครับและฉันช่วงเพลเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพระในวัดเนี่ยมีการทำงานคือเป็นการก่อสร้างกันเหนื่อยเจ้าว่าตอนนั้นนะน่าจะเป็นพระดำหรือเปล่านะครับสั่งชาบูสั่งหมูกระทะมาให้ฉันกันก็เห็นภาพออกมานะแล้วคนถ่ายเนี่ยก็ถ่ายภาพไว้
อืม อ่า อ่า อืม
ที่สำคัญคือภาพเหล่านี้มันหลุดออกมาได้ยังไงนะเรื่องทั้งหมดนะครับทนายอนันต์ชัยเปิดเผยบอกว่ามีการว่าจ้างนะพระแกบเนี่ยนะให้ใส่ร้ายป้ายสี
เออ
พระและก็วัด ภาพทั้งหมดเนี่ยมาจากพระแกะ
อืม
นะครับซึ่งมีข้อมูลเป็นแชทไลน์รวมถึงยังมีสื่อมวลชนที่เป็นสื่อท้องถิ่นนะรับเงินในเรื่องนี้เพื่อที่จะมาใส่ร้ายวัดครับนะซึ่งทนายอนันต์ชัยก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีแน่นอนกับเพจอวตาร
เป็นหมื่นเลยนะรับเงินอ่ะ อืม อืม
ซึ่งไม่รู้ว่าคือใครนะครับแต่ว่าสามารถตามสืบได้แหละสิ่งที่เสียใจที่สุดก็คือเจ้าอาวาสเนี่ยพยายามจะให้โอกาสพระก็คือพระดำเนี่ยอดีตเจ้าอาวาสนะครับซึ่งเป็นลูกน้องของอดีตเจ้าอาวาสให้แก้ไขปรับปรุงตัวแต่ไม่สำนึกครับกลับมาทำร้ายวัดอีกรอบ
เออ อืม อืม
จ้างนักข่าวจ้างคนมาใส่ร้ายป้ายสีมีแชทไลน์เป็นหลักฐานตนเองจะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดต่อไปนี่
อืม
สรุปเลยก็คือทนายอนันต์ชัยมั่นใจและเชื่อมั่นมีหลักฐานว่าอดีตเจ้าวาดอย่างพระดำที่เคยปะทะคารมพระฝีปากกันเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะอยู่เบื้องหลังในการมาเอาคืนกับวัดทวีการานันท์ที่ตนเองเคยอยู่มาก่อนแต่วันนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
เออ อืม
นะเจ้าคณะตำบลเนี่ยมารักษาการแทน แน่นอนว่าผลประโยชน์มันเยอะ
อืม
เมื่อผลประโยชน์มันเยอะเนี่ยปัญหามันก็ตามมาแล้วเงินเป็นร้อยๆล้านเนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยสำนวนคดีเนี่ยอยู่ที่ปปป.แล้วสอบสวนกลางนะครับจะมีการสอบสวนแล้วไล่เส้นทางการเงินนะครับพระดำนะอดีตเจ้าวาดวัดทวีการะอนันต์หรือวัดศรีชมพูเนี่ยเดือดร้อนแน่
เออ อืม
เดือดร้อนแน่แล้วตอนนี้เนี่ยก็จะมีการตั้งสอบอธิกรณ์นะต้องสึกก่อนหน้านี้เนี่ยให้โอกาสทางคณะสงฆ์ให้โอกาสนะครับแต่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังในการที่ใส่ความใส่ร้ายกลับมาเล่นงานวัดแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่นะ
อืม เออ
ทีนี้เนี่ย เรื่องของเชื่อมจิตเจ้าพี่กาย
ไปทิ้งท้ายกันนิดนึงนะฮะคือเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกหลังจากที่เรามีการนำเสนอประเด็นเรื่องการไปสัมภาษณ์กับพระชาตรีเนี่ยก็มีการถกเถียงเนี่ยมากมายเกิดขึ้นซึ่งล่าสุดเนี่ยทนายอนันต์ชัยเปิดเผยกับไทยนิวนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยได้หลักฐานครบแล้วนะฮะสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการไปยื่นสำนักพุทธและวัดปากน้ำในฐานะเนี่ยธรรมทูตรวมถึงสถานทูตรัสเซียเนี่ยก็มีการแปลภาษาเนี่ยเป็นภาษาเนี่ยรัสเซียอยู่คือตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็กำลังจะไปเป็นภาษารัสเซียซึ่งมูลนิธิกองทัพธรรมนะฮะรวบรวมหลักฐานและหลักฐานต้องบอกว่าแน่นมากที่สำคัญมีผู้เสียหายหรือมีผู้ร้องเรียนนั่นเองมีหลายเรื่องนะฮะที่ต้องบอกว่าพระชาตรีเนี่ยได้โม้ไว้สำคัญเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นนะคุณผู้ชมก็คือเรื่องสีกาเรื่องที่เป็นฝ่ายความมั่นคงเป็นอาจารย์เนี่ยสอนเนี่ยทะเลาะกับมูลนิธิเหนื่อยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวผมถามว่ามั่นใจแล้วมีหลักฐานแค่ไหนนะฮะคือผู้สื่อข่าวถามว่ามีหลักฐานแค่ไหนพระชาตรีเนี่ยอยู่เบื้องหลังลัทธิเชื่อมจิตอันนี้คือทนายอนันต์ชัยยืนยันนะว่าหลักฐานหลายอย่างเนี่ยเขาส่งมาเราไม่ได้ร้องขอส่งมาเป็นหนังสือร้องเรียนเลยหลักฐานเนี่ย400 ถึง 500 แผ่นนี่นะผู้ชมก็คือความคืบหน้าในประเด็นนั้นเกิด
แล้วผมถามอีกนะครับว่าอ้าวแล้วถ้า
เป็นไงน้องอาม
พระชาตรีเนี่ยกลับรัสเซียไปแล้วนะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินงานไหม
เออ อืม
ทนายอนันต์ชัยบอกว่าก็จะต้องลากมาจนได้แหละต่อให้กลับไปนะคือยืนยันคือ1มีพยานหลักฐานนะครับว่า
อ่ะ
พระชาตรีเนี่ยคือทนายชัยมั่นใจมาก
อ่า
นะแต่ต้องไปตรวจสอบกันอีกนะครับว่าเป็นยังไงแต่ทนายชัยบอกมั่นใจว่า พระชาตรีเนี่ยนะครับมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับกลุ่มนิรมิตเทวาจุติหรือว่ากลุ่มเชื่อมจิต
อ่า
และที่สำคัญคือ มีเรื่องสีกาเข้ามาเกี่ยวข้อง
โอ้อันนี้เป็นประเด็นเลยนะ
และเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับคือมีคนจ่ออยู่แล้วอะนะเขามีคนรออยู่แล้วที่จะเล่นงานพระชาตรีทนายอนันต์ชัยและมูลนิธิไม่ได้ไปร้องขอ
อ่า อ่า
แต่พอเกิดเรื่องปุ๊บปรากฏภาพพระชาตรีไปอยู่กับกลุ่มนิรมิตเทวาจุติปุ๊บเริ่มเลยครับ
อ่า
คนส่งและเห็นทนายอนันต์ชัยเนี่ยโพสต์ใช่ไหมโพสต์ทุกวันเลยตีปั๊บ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 
โพสทุกวัน
เขาก็ส่งหลักฐานมาให้ทนายอนันต์ชัยและหลังจากนี้เนี่ยได้ว่าโอ้โห
เออ
พรุ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยนะจะเป็นสัปดาห์ของเชื่อมจิตก็ว่าได้ใช่ไหมเพราะว่า19นี่ไปไหนนะ
อ่า อืม ไปอัยการแขวงกรุงเทพใต้แล้วก็ปอท22ออนไซต์
20 ใช่และเดี๋ยวในไทม์ไลน์เนี้ยไม่รู้ว่าทนายอนันต์ชัยจะไปเมื่อไหร่นะครับจะไปสำนักพุทธนะครับให้มีการร้องขอเห็นว่าสังกัดวัดเนี่ยมีถึง2สังกัดนะ
23 24กับสุราษฎร์ อ่า อ่า
แต่อีกวัดหนึ่งเนี่ยคือวัดจุลประทานเนี่ยปฏิเสธ
อ่า
ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วอย่าไปยุ่งอะไรอย่างนี้นะตอนนี้เนี่ยคือมีข้อมูลหลากหลายที่หลั่งไหลมาที่ทนายอนันต์ชัยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องรอกระบวนการตรวจสอบหรือพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเป็นธรรมในตัวของพระชาตรีด้วย
อืม อืม อ่า
ก็ ท่านก็ได้มาออกรายการเราแล้วนะ
ใช่
ได้ชี้แจงไปหลายประเด็นแต่ทนายอนันต์ชัยก็บอกว่าดีเลย
ดีเลย
เดี๋ยวจะเอาสิ่งที่ พระชาตรีพูดเนี่ยมาหาหลักฐานในการไปโต้กลับ
อืม
ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องตามกันยาวและตามกันเหนื่อยนะครับทีนี้เนี่ยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของเรื่องประเด็นข่าวนี้ที่ผมกับพี่กายเนี่ยลงพื้นที่ไปนะทีนี้เนี่ยนะอย่างที่มีการเกริ่นไว้นะครับช่วงต้นของรายการนะ
อ่า อ่าทิ้งท้ายหน่อยน้องอาม อ่า
ว่าทางซัสโก้เนี่ยมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำกันนะครับในโอกาสที่ครบรอบ 47 ปีครับถือว่าเอากิจกรรมมาฝากกันกิจกรรมซัสโก้ฉลองครบรอบ 47 ปีลุ้นรับ BYD Seal ครับง่ายๆนะครับเพียงเติมน้ำมันครบทุก 700 บาทครับพร้อมแจ้งสะสมคะแนนนะครับรับทันที 1 สิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ครับกับ BYD Seal นะครับแล้วก็ BYD Dolphin นะครับ Honda Giorno และของรางวัลรวม
เจียวโน่
47 รางวัลนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากทางซัสโก้นะครับแล้วก็โอกาสนะครับอย่าพลาดเลยครับลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษนะครับที่ซัสโก้และก็ซิโนเพ็กซัสโก้นะครับที่มีร่วมรายการทุกสาขา
อ่า
อย่าลืมนะครับยิ่งเติมมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับสามารถร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึง 31 ตุลาคม 2567 นี้เลยครับนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับส่วนประเด็นข่าวก็เข้มข้นมากนะวันนี้เนี่ยก็เป็นถึง
อ่า
ข้อพิพาทระหว่างทนายอนันต์ชัยถือว่าเป็นการเปิดศึกท้ารบกับพระชาตรีอย่างเป็นทางการครับ
อ่า